วันเนี้ยตั้งแต่บ่ายยันมืดเนี่ย เอาให้มันรู้แน่เลยว่า Racetech กับเจ้าจริงป่ะ
อ่า ถึงแล้วนะคะ ข้างหลังแต่ตรงนี้นะคะ คือสนามพีระเซอร์กิตค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทดสอบหลังจากกลุ่มนี้เลยนะคะ เปลี่ยนผ้าเบรกกันสดๆนะคะ แล้วก็ทดสอบกันสดๆทดสอบอะไรบ้างแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวมาตามดูคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะข้างๆแต่นี้ก็คือพี่นนท์ค่ะเดี๋ยวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นนท์แนะนำนิดนึงว่าติดตามพี่นนท์ได้จากช่องทางไหนบ้าง
ก็ถ้าของผมนี่พิมพ์ว่าวัยรุ่นดูไบก็ขึ้นเลยนะ
อ่า
แล้วก็หรือถ้าเกิดอยากจะเข้าไปดูแบบว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เราทำอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
ผมทำร้านแต่งรถเนาะก็น่าจะรู้อยู่
อืม
ก็ AutoGlam เลยครับ A U T O G L A M ครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้พี่นนท์มาทดสอบผ้าเบรก
ขึ้นแน่นอน
Racetech ด้วย
ใช่ เพราะว่าคือผมมารู้จักแบรนด์เนี้ยมานานแล้วตอนที่เขาเริ่มจะทำเพราะเมื่อเพราะว่าคนที่ทำเนี่ยเขาเป็นคนขับรถ
อ่า อ่า
drift ซึ่งพี่ก้องพี่เกียกเนี่ยเราก็ติดตามเขามานานเนาะเป็นแชมป์นู่นนี่นั่น
อืม
วันนี้เขามาทำผ้าเบรกจริง ๆอ่ะการที่เราจะมาบอกว่ามันดี คือเขามาพูดให้เราฟังอ่ะมันดีดีดีเราไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
วันเนี้ยขอมาลอง
มาท้าซะหน่อยมาท้าทายระบบ
อ่า ใช่แล้วเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเป็นโน้ตฮาวจากการแข่งรถของเขาเลย
อ่า
มันก็เลยแบบถ่ายทอดมาสู่รถบ้านแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยขอลองหน่อยได้ไหมอ่า
อยากรู้เนาะว่าแบบเออนักแข่งมาทำผ้าเบรกเป็นยังไง
ใช่ มันจะดีหรือเปล่า มันจะแบบมันจะดีเหมือนที่เขาไปวิ่งในสนามหรือเปล่าเออ
อ่า
ก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวจะไปลองในคันนี้เลย
อ่าลองกับคันนี้เอเวอเรสเลยนะคะ
เอเวอเรสต์
เพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากดูคลิปเต็มว่าพี่นนท์ทดสอบแล้วเป็นยังไงติดตามดูได้นะคะ
อ่า
ฝากช่องพี่นนท์ด้วยนะคะวัยรุ่นดูไบนะคะ
ได้เลย วัยรุ่นดูไบเจอแน่นอนครับผม
โอเคค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แต่อยู่กับพี่เบนซ์ CHOCK POINT แล้ว พี่เบนซ์แนะนำตัวเองแล้วก็เอารถอะไรมาทดสอบคะวันนี้
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับเบน CHOCK POINT วันนี้เอาวีโก้เจ้าวีโก้น้อยครับ มาทดสอบในสนามพีระทุกคนฟังไม่ผิดครับ ทดสอบในสนามพีระทดสอบเบรกครับ
รถคันนี้อะนะพี่เบนซ์
ใช่ครับนั่นเป็นรถแนวลุยๆ แต่เราจะมาวิ่งในสนาม circuit ครับวันนี้ครับผม
อ่า แล้วทดสอบกับผ้าเบรก Racetech พี่เบนซ์คาดหวังอะไรบ้างกับระบบเบรกของ Racetech
คาดหวังอะไรบ้าง คือมันเป็นผ้าเบรกที่ถูกออกแบบมาสำหรับนักเดินทางเนาะตามโจทย์ก็คือสำหรับสายลุยสาย
อืมอืม
camping แล้วก็รถครอบครัวคาดหวังว่า ผ้าเบรกตัวเนี้ยมันต้องทนอุณหภูมิสูงกว่าผ้าเบรกเดิมๆติดรถนะใช่ความคาดหวังของเบนซ์เลยนะเพราะวันเนี้ยเราจะมาทดสอบกันให้เห็นเลยครับ
อ่า
ในสนามพีระเซอร์กิตว่าผ้าเบรกเนี้ยเทียบกับผ้าเบรกเดิมติดรถเนี่ยครับแตกต่างกันขนาดไหนคุณภาพเหนือกว่าขนาดไหนวันนี้ไปติดตามกันครับผม
ค่ะ แล้วถ้าใครอยากดูคลิปเต็มนะคะ ว่าทดสอบแล้วของพี่เบนซ์เป็นยังไงนะคะ ดูคลิปเต็มได้ที่ช่องไหนคะพี่เบนซ์
โชคภัยครับผม
อ่าฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผม ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พี่เจมส์กับพี่ฟิล์มมาแล้วค่ะ พร้อมรถเอาผ่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่เขาออกกล้องนิดนึงดีกว่าว่า มาทดสอบกับ Racetech คาดหวังอะไร แล้วติดตามพี่เขาจากช่องเต็มได้ที่ไหนมากันเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอ่อวันนี้เหรอ วันนี้เราเอารถตู้มา test ผ้าเบรกครับผมผ้าเบรกตัวใหม่ของ r e d t e c h ก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าถ้ามาอยู่ในรถตู้ที่เราใช้งานกันทุกวันเนี่ย ประสิทธิภาพการเบรกอะไรจะดีขึ้นกว่าเดิม เยอะไหมรู้สึกได้ไหม แล้วก็การตอบสนองของเบรกเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันครับ
ครับ
อ๋อ ก็ผมจริงๆเอ่อฟิล์มครับฟิล์มพายเปิดร้านอะไรอยู่ที่สายหนึ่งครับผม
ครับ ผม JVTech ครับ ช่อง JVTech Shop Channel ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นอกจากแต่แล้วอย่างที่จะบอกเลยจะมีช่องพี่เบนซ์ CHOCK POINT นะคะนนท์ AUTO GLAM นะคะ แล้วก็มีประมาณ2-3 ช่อง พี่ๆเขาอะเตรียมรถมาเองด้วย เพื่อทดสอบเปลี่ยนผ้าเบรกสดๆที่นี่ แล้วก็ทดสอบพร้อมกันที่นี่เลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละช่องของพี่เบนซ์ CHOCK POINT นนท์ AUTO GLAM แล้วก็ช่องอื่นๆเนี่ยทดสอบอะไรแบบไหนนะคะ สามารถดูเต็มๆได้ที่ช่องพี่เขาเลยเดี๋ยวแต่จะขึ้นแท็กของพี่เขาให้ว่า แต่ละช่องแต่ละการทดสอบอะดูเต็มๆได้ที่ไหนนะคะ แล้วก็ฝากโปรโมชั่นด้วยใครที่ดูคลิปนี้นะคะ หรือติดตามคลิปเต็มหลังจากวันนี้แล้วนะคะ จะมีโปรโมชั่นอะไรยังไงนะคะ ติดตามได้ที่ YouTube ของเราเลยค่ะ
จะสายมุดสายซิ่งสายชิวก็หยุดได้ ตีนผีเหยียบมิดกระทืบจมก็หยุดได้ ดูดตูดแนบชิดห่างหนึ่งนิ้วยังหยุดได้ จอดนิ่ง ๆ บนถนนฝุ่นไม่เกาะลองจับได้ We are Racetech ถ้าเบรกดีไม่เป็นรองทุกคน respect ต้องที่หนึ่งไม่เป็นสองต้องลอง Racetech สะอาดใสไม่มีหมองคุณภาพระดับสนามแข่งหยุดทันทีไม่สยอง ใช้ได้ทั้ง MPV SUV PPV เทคโนโลยีใหม่สะอาดใสไร้ลาคีเสียงเงียบเชียบฝุ่นไม่เกาะการันตี วิ่งเร่งแซงตลอดก็หยุดได้ทันท่วงที